ของดีของดีอยู่ข้างบนคอช้างแม่น ผู้สาวค่ะผู้สาว เอ้ยผู้บ่าวแซวผู้สาวขี่ช้าง
ผู้บ่าวเอ็ม ผู้บ่าวเอ็มร้อย
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
อ้าวชุดแดง <laughs> ชุดแดงแรงฤทธิ์ <laughs> นอนแล้วพี่น้องนอนแล้ว <laughs> ไอ้ยา หนาหักแต่ว่าเอ้ยสวยๆแอบเบลแอบเบลนะเอานั่นสิเออ เจ๊กเจ๊กสวยๆเยอะ โอ้ โอ้ยภาพนี้ต้องขยาย
สูงลงด้วยสูงลง
เออบนสูงลูกบนสูงเออสูงไว้เอาดีๆดีๆแนนซี่แนนซี่ดีๆดีๆแนนซี่สูงสูงลูกสูง
บน
สูงไว้เออ เออคือสวยแต่ว่าภาพนี้ต้องขยายเออ น่ารักมากพูดอ่ะอ่อนน้องอ่อนน้อง อีหลาไปเที่ยวบอยอีหลาไปเที่ยวบอพี่อุตส่าห์แต่งตัวมาบักอย่างสวยนี่เมีย ป่วน พี่พาพี่สาวมานำเดมือนี่ พี่แนนซี่มาหาเพื่อนเที่ยว เจซี่บ่อยู่ ขอบคุณนะคะพี่อันขอบคุณสำหรับกล้วยจ้า หลักกับผักบุ้งติ ผักบุ้งจากแม่ยังเกาะพ่อเจม แม่วิวติ แม่นบอ แม่นิวติ โอ้แม่นิวแม่นิวต้องขออภัยค่ะแม่นิวนิวกับวิว <laughs> นิวนิวมันขาดแล้ววะ นอนน้องหนึ่งกระซัง เกาะหางไว้อยู่บ่เป็นหยัง หางเกาะไว้อยู่บ่เป็นหยัง นอนน้องหนึ่งเดี๋ยวสายขาด อุ้มจ้า อุ้มจ้า <laughs> อุ้มงงอุ้ยอุ้มว่าอีหยังวะ <laughs> ตัวอีหยังวะ <laughs> อุ้ยอุ้มว่า รับบ่ได้รับบ่ได้ ว่าสันว่า
โกโกวาไอ้เบลเบล
ใส่อุ้มแอบเบลเบิ้ง
บน
นั่นทางนั้นไปบวมน้องไว้อีกแล้ว
ไอ้เบลดิลูกบน ไอ้เบล
เอ้ยยาเอ้ยยาเยอะเยอะเอ้ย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 เฮ้ย <laughs> พี่บอกหยังอ่ะอุ้ม อุ้มตัวอะไรอ่ะอุ้มเอ้ยแอบเบลแอบเบลสูงสูงอุ้มแอบเบล แอบเบลดีๆแอบเบลดีๆ
ไม่รับเลย
โอ้ยนอนแล้วพี่น้อง นอนแล้ว ขาสะกิดพี่โย ระหว่างรอพ่ออาบน้ำให้ <laughs> นอนเกียกไปก่อนว่าสันเดี๋ยวอาบแล้วมันจะบ่ได้เกียกว่าสัน <laughs> ตึงตึง <laughs> ระหว่างรอนะคะระหว่างรอ ผู้บ่าวแซมของเราจะเข้าบ้านแล้ว อย่างรอเลย อ่ะผู้สาวยางเงี้ยงคางบ่
ฮัลโหลฮัลโหลผู้บ่าวผู้บ่าวมีก็โสดปะคะ
ลิงค่ะลิงลิงขึ้นตั้งสร้าง <laughs> ผู้บ่าวเซล <laughs> ผู้บ่าวเซลไว้อย่างอยู่ทั้งสร้างว่าสัน <laughs> แต่กระโปรงขึ้นนั่งขี่สร้างโอ้ย
แล้วมันสุดทะเลาะ
<laughs> มังกรน้อยรอดนะ
เอ้าเดี๋ยวเพิ่งไปเบรกไว้
<laughs> ระวังมังกรน้อยรอดนะ <laughs> ไปเลยลูกพี่
หาแก้
แฟนคลับ FC
ตีตัวนอน
เราจะเอากล้วยนะคะกล้วยจากพี่อันแล้วก็
เอ้ย เพื่อนสาวมาแล้ว
อันนี้แหละผู้สาวมาแล้ว
สาวมาแล้ว
<laughs> ตีตัวนอนตีตัวนอนเพชร
แล้วก็
ไป
กระตัง
ไม่ต้องรัดน้องไม่ต้องรัดน้อง
จากคุณแม่ แม่ก็
เพชรกระตังนะคะตีตัวนอน
แม่ชนาการนะคะ
<laughs>
เอาไปลองถามเจ้ายันเจ้าจำบ่ได้เนาะแม่ชนาการ
มามามา เราจะไปส่งเคอรี่ที่บ้านพี่บัวนะคะ
เราจะเอาไปส่งพี่บัวนะคะส่วนกล้วยบูดพี่ปีก็ได้แล้วของแม่อันนะคะ
เสียงดีคัก
คุณครับ
หมาก็จะเอาไปถึงไว้วัดพุ่นนะ เราเข็นหมาเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
แรกกาแรก
เอาหมามาแลกคู่เด้อ
อุ้มว่า
แลกคู่แลกคู่
สมือเขาบ่มีครูให้แลกแล้ว เขาแลกไข่เขาว่าสั่นตัว
หมาหน่อยหมาใหญ่
ไป
แลกไข่แลกไข่
เราจะเดินทางกันนะคะ
ไป ไม่ต้องแซงน้อง
ตกใส่โหลด
เขาสิไปพ่อผู้บ่าวหลายผู้บ่าวมาเอาบักหนัด
โอ้มาพ่อผู้เผา
ตี ว่าจังสั้น
แม่น
เธออย่าสุสะดิดสะดิ่งหลายเด้อแนนซี่เธอพ่อผู้บ่าวนั่นนนดนแนนซี่มาเถื่อ
พ่อได้แซวผู้บ่าวเนี่ย
ถามพี่ปี
คิดอยากมาโดนแล้ว
โอ้คิดอยากมาดุนแล้ววันนี้แม่
อยากอย่าง อยากพ่อผู้เบาสิ
อยากพ่อผู้บ่าวเนาะ บ่ได้พ่อผู้บ่าวโดนล่ะ
อยากมาถึงเถอะ
ปากแค้น
ปากแห้งมาดุนแล้วเพิ่นว่า
พ่อผู้บ่าวนะสิเรียนกอดเลย
คุณนาย
กอดถือบ่ละหลายคนแท้ๆได้
ฮะ
อย่างละท้อง
ต้องไปทำธุระยิ่งกระต่าย
ปลาตังตกเรียนไม่รู้สึกไหม
คุยเก่งคักเนาะ
ไป
อุ้มบุญนี่ คุยตลอดทางเลยเอ๊ะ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 เลย
ลงข้าวเดียว คนเยอะ
แนนซี่บอกว่าเหนื่อยค่ะเดินไม่ไหว ก็เลยขอขึ้นขี่พี่ปีดูบ้างค่ะละสัน เหนื่อยนะคะโอ้
เห็นรถสับปะรด
เขาเอามาอันมาเอาสับปะรดไหมคะคุณ
เห็นผู้คนมาเอาสับปะรดแล้วมั้ง
คุณ
ส่งสับปะรดแล้วพี่น้อง
เต็มเลย
เดี๋ยวหาผู้บ่าวก่อน
โอ้เลี้ยวหาผู้บ่าวก่อนแนนซี่วะ เลี้ยวหาผู้บ่าวมีบ่ล่ะ อุ๊ยฉันเจอแล้ว
ฮะ
ผู้บ่าวเอ็ม
ผู้บ่าว
ร้อย
เหลืออยู่ M100
ผู้บ่าวดัง
เอาดัง
M150
ผู้บ่าวดังเลยนั่น M150 กินแล้วไม่ตาย เลยโค้งเลยโค้งว่าสันทางโค้งอันตรายพะน่าเห็นบ่
มาตรงไปเลย
ตรงไปเลย
มา
รถน้ำทางคือหลายแท้อุ้ม
สลายจราจรติดขัด
จราจรติดขัด หาทางไปได้บ่น้อ
ไปไปไป <laughs> ของดีของดีอยู่ข้างบนข้อสร้างแม่น ผู้สาวค่ะผู้สาว
จะไม่ลักหยาก็
เป็นร้อยหญ้าเขาติ บ่ได้บ่ได้
โอ้ยมันนี่ถนนติดขัดจราจรติดขัดแห้ง
ไป เฮ้ยผู้บ่าวแซวผู้สาวขี่สร้าง
ผู้บ่าวเอ็ม ผู้บ่าวเอ็มลอย ผู้บ่าวเอ็ม150
<laughs> เจอของแท้แล้ว ไปแล้วพุ่นไปแล้ว
ให้พี่ลินให้พี่ลินมาเอาก็ได้พี่ลินมาเอาสมเนี่ย จากคุณแม่ธนาการฝากมาให้พี่
โอ้ยทางพุ่นไปลักบักนัดโอ้ทางพุ่นไปลักหญ้าแล้ว โอ้ย
สมจากคุณแม่ธนาการฝากให้พี่บัวนะคะ
ชุดมันเหลือน <laughs> ว้ายมีผู้บ่าวมาจัดส่งชุดกระโปรงให้พร้อมพุ่นน่ะ
เอาใหม่อุ้มบุญเนี่ยสม
หาเดี๋ยวอุ้มบุญมาเอาแล้ว
เอา
เอาเลยล่ะเอาเลยพุ่นพุ่นหญ้าหญ้าอยู่พุ่น หญ้าผั
คุยกันอยู่นี่ละ
วเธอนั่นล่ะ ลักหญ้าผัว ปุรมัด
มา
ไปบัดนี้ได้แล้ว
ออมไปพุ่นเลยบัดนี้เฮา
ไปหาแก้วติบัดนี้
สาวแก้วเรา
โอ้ไปส่งแก้วต่อนะคะ
ตามสาวแก้วนะคะเชอรี่สาวสวยเบิ่งมีแต่ผู้งามๆผู้จบผู้งาม ถ้าเทิงนี่สงสัยจะไปมุนปลาเฟี้ยงมากเลย
<laughs>
เกิดปะค่ะ
มุดปลาเฟี้ยงมากล่ะทั้งเทิงนี่สงสัยสิมุดปลาเฟี้ยง
หาผู้เบา
หัวแล้วหยองจังหน่อย
เราไปหมุนปลา ลูกสาวพาหาไข่หมดอ้าวเป็นรักของเขาละบัดเด ลูกสาวพาไปหมุนหาแง่ไข่มดแดง
หัวก็เลยหยองพันกันแน่จักหน่อย
แมน มือนั้นเราไปตัดไม้เนาะเราไปพ่อแตนล่ามแล้ว <laughs>
แบนลงเลยสิ
ต้นไม้ต้นนั้นแปนตับวะ <laughs> มีคนเอาได้มีพ่อใหญ่เสียมขึ้นได้ผู้เดียว
หลุดลงมาเลย
เหลุดลงจากต้นแล้ว ข่อยก็ว่าคือไปดนเทไปตัดใหม่แหม
ขี่วนหาเนาะสามสี่รอบพักตัวบ่ได้
มือไปซาเล้งนั่นแหม
โอ้
ก็กลับไป
เออ
เอานี่ล่ะว่า
หมู่บ้านเรามาจังทำ
แม่น ข่อยว่าคือไปดนเทไปตัดใหม่นี่แหม
ฮอด4 โมง
โอ้จน5 โมงแลงปัดว่ะ
แต่ว่าไม่ก่อนกำลังสิขึ้นเนาะ อันพี่น้องข่อยก็มีสร้างได้ค่ะ
<laughs> ก็เลยบ่ได้ไม้ท่อนก็เลยได้ไปหมองแตนล่าม
ไปตั้งไหน
<laughs>
พ่ออยู่ใช่พ่อว่ะ
เนาะ
สบายแต่ผู้นอนในรถผู้เหลว
แก้วจ๋า หันมาฟังที่
โอ้เขาปล่อยแก้วตัวนี้ เขาปล่อยน้องแก้ว
เจ้า
เอ้ยมักมือว่านละเนาะตัวน้ำตาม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 
ตั้งใจฟังไว้ฟังดี
เสียงหมาเห่าผู้สาวร้องเพลง
เอาคนงาม
อย่าไปลุยกองไงเพิ่นแม่เอาออกมาให้แล้วนั่นแหม่
ท้อง ไปถมให้หยังของบ่ไงถมบ่หมดดอก
ไป
อันนี้แนนซี่ค่ะ
โอ้ปั่นกัน
แนนซี่ค่ะ
ปั่นกันอยู่
โอ้
กล้วยจากพี่อัน
แหน่บักนัดนี่โอ้บักนัดก็ว่า โอ้ยมีคือบ่กิน
ขายลมปุดๆเลย
ว่ากินอ้อย
ดู
ฮะ
ค่ะแนนซี่ค่ะ
กล้วยจากพี่อันขอบพระคุณนะคะ
ฟังไปข้างหลังกับพักซี่
โอ๊ยเราก็บอกบงก่อนไปเอามา
ฮะ เดี๋ยวคอยพาไปดูเที่ยง ทุกไว้ถอยนี่ถอย
พี่แม่เอาออกมาให้แล้วคือบ่กิน
นี่แม่ ถอย
เอาไปบ่มไว้ก่อนมันจังสิได้เห็นกันโดน
อ้นอัวอยู่บัดนี้โอ้ย ส่งเคอรี่เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านเรานะคะบัดทีนี้นะคะ
ไปเฮา
อันนี้สิ
เดินทางต่อ ขอบคุณมากมากครับ
ครับ
ย่างรอบบ้านนี่ล่ะให้หมาเฮาเล่น
ไปหารอผู้บ่าวเอาบักนัดก็ค่ะ ไปพ่อผู้บ่าวเอาบักนัด พ่อผู้บ่าวบักนัดก็มีแต่ผู้บ่าวโสดแต่จานอิ่มก็ว่า
<laughs>
มื้อนั้นมีแต่ลูกเมียหมด ไอ้โสดหายาก
สละของดีมีหน่อย
ไป มา
ดีแล้วได้พ่อจานเอ็มมัน
ทางโค้งเพิ่นบอกว่าทางโค้งอันตราย
คนออกสีดังจานเอ็มนั่น แม่นหาโตยากคือหยังนี่ได้เพิ่น
เอ้า ไปทางโค้งอันตรายเนาะทางโค้งอันตรายก็ไปยังโค้งเขาก็ตรงไปนั่นตัว กระทิงเข้าไปตัวบัดนี้ความเลยตัว
<laughs> โอ้ยเพิ่นมีของดีเด้อสิบอกให้
บ่ต้อง
เขาเขียนทางโค้งอันตรายเนาะ
ตรงโค้ง
เรามีของดีเด้จานเอ็มอ่ะ
อันตราย
มีของดีคือเพิ่นบ่
เขาบอกว่าอันตราย แม่นล่ะเขาก็เข้าใจถูก
แล้ว ก็ไปถือของเราเด้ล่ะโค้งอันตราย
เราต้องตรงไปเลยถึงไม่เป็นไร
ใช่ เจ้าไปเที่ยวหลังเจ้าต้องระวังเด้อมองสาการบินไทยนี่บ่ไกลดอก
โอ้ย จะได้มาหาคนสวย
คนสวยหมาเห่า
สวยจะได้ล่ะเว้ย
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ สำหรับไลฟ์นี้ คลิปนี้ บ๊ายบาย อู้ อู้ เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย ฟ้าวแฮง เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย พอดีกล้วยสุกพอดีแหละ
บ่มไปในโต